วันนี้แนะนำสถานที่เที่ยวใกล้ขอนแก่นบ้านเรา น้ำผุดทับลาว สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ตั้งอยู่บ้านผาเบียด ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นน้ำธรรมชาติ มีน้ำไหลเป็นทานตลอดปี น้ำใสสะอาด และปราศจากกลิ่น แอ่งน้ำขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง สามารถลงเล่นน้ำได้ ล้อมรอบด้วยป่าเบญจพรรณ ใกล้กับตาน้ำผุด มีพระพุทธรูปเก่าแก่ และเจ้าพ่อหมื่นตื้อ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีร้านอาหาร และร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก น้ำผุดทับลาวเปิดทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที